ดีค่ะ มาค่ะ กินหนมจีนกับป้าปูค่ะวันนี้ วันนี้ป้าปูมีเมนูหนมจีนน้ำแกงไตปลาค่ะ ไตปลาแห้งจากครัวไทยๆนะคะ แล้วก็นี่หนมจีนก็จากครัวไทยๆค่ะ นี่หนึ่งห่อลวกได้ขนาดนี้เลยค่ะ หนึ่งห่อลวกได้เยอะเลย วันนี้ใช้เส้นสีม่วงกันค่ะ เยอะแยะมากมาย วันนี้รู้สึกอยากกินอะไรแบบที่ว่ามันจี๊ดจ๊าด เผ็ดร้อน ก็เลยจัดอันนี้มาค่ะ เล่ล่ะ เล่ปลาชิ้นๆนะ ไตปลาแห้งจากครัวไทยๆค่ะ นี่ป้าปูแกงไปครึ่งถุง ไอ้นี่ส่วนที่เหลือค่ะ นี่ปลายังเหลือลุยเลย ปลาแน่นๆใหญ่ๆค่ะ ถึงนี่ก็คือสะตอจากครัวไทยๆ อันนี้คือนางเอกตลอดกาลของป้าปูค่ะ ขาดไม่ได้คือสะตอ ใส่กันปานนี้เลยค่ะ กินให้หอมหวนกันไปเลย มาค่ะ ราดกันลาว วันนี้ป้าปูก็คืออยากกินแบบนี้ค่ะ อร่อยมาก หอม หอมเข้มข้น ให้หรอยชิมก่อน ง่ายมากค่ะ แค่แกะใส่น้ำ แล้วก็เติมผัก ไม่ต้องปรุงรสปรุงอะไรเพิ่มเลย แต่ถ้าใครอยากอีจี๊ดจ๊าดก็ไม่พรือค่ะ เพิ่มเลยก็ได้ แต่อันเนี้ยสุดแล้วสำหรับป้าปูนะ ขนมจีนจากครัวไทยๆ แกงไตปลาแห้งจากครัวไทยๆ สะตอจากครัวไทยๆค่ะ ร้อน ใครสนใจก็อิงอ้างกิ้งก้างกันมาได้ค่ะ กินกันแบบนี้เลยลูกตอ เด็ดปลา ร้อน รสชาติถึงพริกถึงขิงค่ะ พอได้กินค่ะ ตอนนี้ลูกตอในลาดห้าอย่าง ตอนนี้อยากกินลูกตอก็คือสั่งเลยค่ะ ในลาดห้าอย่าง ป้าปัวจะรู้เพราะว่าป้าปัวซ้ายเดินลาดนัดค่ะ ป้าปัว จะเป็นคนที่ซื้อลูกตอบ่อยมาก ช่วงนี้ไปหาแทบไม่มี กินกันพันนี้เลยค่ะ ที่จริงได้ลูกตอแล้วนี่พักอื่นไม่ต้องก็ได้นี่ เดี๋ยวพอความสวยงาม กินนักกีฬาด้วยกันนั่นเดี๋ยวเขาเสียใจล่ะ หายร้อน ป้าปูชอบกินน้ำแกงเล่นๆ ร้อน ใครเห็นแกงมั่งอ่ะนี่ แต่น้ำจีนติดปากมาไม่รู้ เส้นก็เหนียวนุ่มมากค่ะ ลูกตอนี่คือแก่แน่น ไม่มีอ่อนเลยค่ะ แก่ทุกเม็ด ไตปลากินแห้งก็ได้ค่ะ เอามาแกงปลาก็ได้ อันนี้สีแดง อันนี้รสจัดจ้านค่ะ ถ้าใครอยู่ชอบเผ็ดมากอันนี้เลยค่ะแนะนำ อันนี้นุ่มจีนถึงนึ่งทุ่งนี่ ลวกได้เป็นโลค่ะ คุ้ม มีไว้ติดบ้านนี่คือแบบว่ากลางคืนดึกๆทำกินได้เลย ลวกได้เป็นกิโลเลย เส้นก็ ร้อน บัวบกก็ยังค่ะ แต่ป้าปูเน้นลูกตอ <laughs> มันเป็นของที่ชอบคือลูกตอ ลูกตอนี่กินได้ทุกเมนู บางทีป้าปูยังลวกมาม่ากินกับลูกตอเลยค่ะ อร่อย ขาดไม่ได้ <laughs> ใครที่อยู่เมืองนอกเนาะ ขาดลูกตอไม่ได้ สั่งได้เลยค่ะ ครัวไทยๆ และไทยทูยูส่งทั่วเลยค่ะ อยู่ที่ไหนก็ได้กินค่ะ มีทุกอย่าง อยู่ไกลบ้านก็ได้กินค่ะ ลูกตอแกงไตปลา อยู่มุมไหนของโลกก็ได้กินค่ะ ไม่อด ของเขาอร่อยทุกอย่างเลย ไม่มีผิดหวัง คุณภาพ คุ้มราคาค่ะ แลปลาละเขาให้บองๆ เนื้อล้วนๆ ร้อนนี่แหละ ในวันนี้ 37 องศา ขออนุญาตเปลี่ยนเรื่องค่ะ แหลงอยู่เรื่องขนมจีนแกงไตปลา ตอนนี้ไปเรื่องอากาศแล้ว 37 องศาวันนี้ นี่ขนาดที่นั่งกินขนมจีนอยู่นี่คือทั้งแอร์ทั้งพัดลมค่ะ ไม่ไหวจริงๆ เลย แม่นตาย ร้อน ร้อนมากๆ เติมน้ำจีนสักนิดเลย เรียกว่าไม่ได้ทำคลิป เรียกว่ามัวแต่ตระเวนอยู่นอกบ้าน ทำธุระหลายทีเรียกว่า ส่งของให้พี่สาว ส่งของให้เพื่อนที่ภูเก็ต ไปตัดผม ซึ่งไปไหนเลยเรียกว่า ไปซื้อวิตามิน เว้นอยู่แต่บนนู้นเรียกว่า พอเรามาถึงบ้านก็หมดพลังค่ะ อากาศก็ร้อนมากเรียกว่า รับมาถึงนี่นะ แสบมาเลยทั้งตัว เรียกว่าอัน ก่อนนี้ไปส่งของกันป้าปู ไปเดินซื้อของก่อน ซื้อของให้หลานกิมยง ซื้อหนม ซื้อไรฝากไปให้หลานนั่นนะ หลานเขาอยู่สิงห์บุรี ถึงว่าป้าปูก็เลยซื้อหนมของกินนั่นนะ เป็นพวกปลากรอบ ปลากรอบ พวกพุทราเชื่อม เป็นบ๊วย แล้วก็อะไรเลย อินทผลัม ซื้อไปฝากหลานแล้วก็ โทษทีค่ะ ซื้อไปฝากหลานแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนที่ภูเก็ตด้วยค่ะ ของกิมยง หาดูร้อนเรียกว่าแม่เอ้ยแม่ วันนี้ร้อนหนักเข้าไปเลย ไม่รู้ต่อใดถึงหน้าฝนป้าปูฉัน เบื่อ ของกันนาว่าถึงแล้วแหละต่อเช้า ต้องบอกว่ามันนี่ต่อเช้า ส่งปลาเค็มแบบพี่สาวกันค่ะ ซื้อปลากวดแบบพี่สาวโลนึง เขาอยากกิน เขาชอบกิน ก็เลยซื้อส่งไปให้เขา คลิปยาวแล้ว 10 กว่านาทีอะ เดี๋ยวกินต่อค่ะเนี่ย แต่ตอนนี้ป้าปูไปก่อนแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าพรุ่งนี้ วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ